นี่อยู่กับเจ้าของร้านชื่อลุงไข่อะ
ลุงไข่ลุงไข่
ลุงไข่
ครับ
อ๋อเป็นคนทุ่งสงเลยไหมครับ
คนทุ่งสงครับ
อ๋อก็คือเราขายน้ำอ้อยสดกับน้ำมะพร้าว
ครับผม
ก็มีทั้งแบบอะไรมีวุ้นด้วย
คุณมะพร้าวก็มีครับ
อ๋อน้ำมะพร้าวก็มี
ครับแต่ว่า
อันนี้ถ้าใส่แก้วได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ๋อเราขายแก้วเริ่มต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นละแก้วละ20
โอ้ขายถูกนะ
ครับ
น้ำมะพร้าวแก้วละ20
ครับมะพร้าวสดๆด้วย
อ๋อ นี่ครับ
ครับ
อ๋อเป็นของรับมาจากคนในทุ่งสงไหม
เป็นหลานปู่
อ๋อหลานก็ช่วยมาลุงก็เอามาขายอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ๋อนี่ก็น้ำอ้อยนี่ก็หมดแล้วตอนนี้
น้ำอ้อยก็มี
อ๋อแต่น้ำมะพร้าวก็เดี๋ยวชิมน้ำมะพร้าวด้วยกันวันนี้
ได้
โอเคครับผมขายทุกวันไหมตรงนี้
ขายก็ทุกวันแหละถ้ามีของก็ไม่ทุกวัน
ทุก อ๋อ ยกเว้นว่าถ้าติดธุระจริงๆก็อาจจะหยุดร้านนะ
ครับครับครับแต่ว่ามีอาชีพอิสระ
อ๋อ อันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยถึง50ยังค่ะ
ผมก็60ครับ
ก็60แล้ว
ผม
ยังดูแข็งแรงอยู่นะ
ก็นั่นแหละมากินน้ำมะพร้าว
โอ้น้ำมะพร้าวที่เป็นข่าวนะ
ครับผม
ก็คือตอนนี้ก็มีเมียกี่คนแล้วเลยนะ
เนี่ย
ก็คนเดียวนะ
จริงๆแล้วนะแม่มันเสียไปตั้งนานแล้วแต่ว่าก็มีอ้ยู่ตอนนี้นะเมียเรื่อย
โอ เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าน้ำมะพร้าวเสริมสร้างสมรรถภาพด้วย
ๆก็มะพร้าวกินน้ำมะพร้าว
โอ้โห
เนี่ยแบบนี้แหละ
นี่ครับโอเคเดี๋ยวใส่แก้วดูครับ
สภาพดี
นี่ ก็ใครผ่านไปมาก็แวะมาชิมได้
ครับผม
มันจะเลยวัดคงคาเจริญมานะ
อ่า
นี่ครับ บรรยากาศด้านหน้า อันนี้ขายถึงตอนค่ำๆเลยไหมลุง
นะครับ
ขายถึงตอนเย็นเลยไหมตอนค่ำ
ประมาณ4 โมง 5 โมงนั่นแหละ
อ๋อ
ที่5 โมง
ถ้าหมดเร็วบางทีก็อาจจะเลิกก่อน
ครับ
นี่ครับ
กินน้ำมะพร้าวไม่ต้องใส่น้ำแข็งเยอะ
อ๋อจะได้
ถ้าใส่น้ำแข็งเยอะมันไม่อร่อย มันจืดจางไปซะ
นี่ครับ โอ้แก้วนี้เท่าไหร่เนี่ย
20 บาทครับ
โอ้ถูกมากครับ ส่วนใหญ่เจอแต่25ขึ้น
ไม่ได้ลูกค้ากินได้อีกด้วย
นี่ครับเดี๋ยวใส่หลอดเลยครับเดี๋ยวผมลองชิมเลย
เอาละครับเอาละครับ
อ๋อถ้าน่าอร่อยนี่มันต้องใส่น้ำแข็งน้อยๆโอเคครับเดี๋ยวชิมดู
แข็งน้อยๆมะพร้าว
อ๋อ นี่ครับลุงไก่ก็อายุ60แล้วยังดูแข็งแรงอยู่
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ขายคนเดียวว่าใครช่วยไหม
ถ้าเป็นช่วยตอนนี้แฟนไม่มา
อ๋อแฟนไม่มา อ๋อนี่ครับ โอ้รสชาติเข้มข้น
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มะพร้าวสด
นี่ครับ เป็นน้ำมะพร้าวสดๆ เออสูตรของลุงนี่ใช้ได้นะใส่น้ำแข็งน้อยๆ
ได้ อ่า
เพราะที่อื่นอย่าใส่น้ำแข็งเยอะ
มันไม่อร่อย
โอ้นี่ครับ
อย่างนึงก็ใช้น้ำแข็งหลอดนี่แหละหลอดน้ำแข็งหมด น้ำแข็งหมดก็ได้น้ำน้อยอ่ะ น้ำแข็งมันเยอะ นะ
แล้วก็ดูเนื้อมะพร้าวก็น่าจะอร่อยด้วย
อร่อยลองกินเนื้อดูก่อนลูก
เดี๋ยวชิมน้ำแป๊บนึงน้ำก็อร่อย
อ่า
นี่ครับ ผมว่าดีกว่าดื่มน้ำหวานอย่างอื่นนะดื่มน้ำมะพร้าว
ดีกว่าประโยชน์
ใช่
สำหรับ ผู้หญิงมาชอบผู้หญิงชอบกิน ทำไมเราเต้า
นี่ครับแค่นี้20 บาทเองนะ นี่ครับ
ไม่จะดูไหม
นี่ถ้าไม่อร่อยนี่จะดูไม่หมดนะดูหมดเลย นี่ครับ ไอชิมเนื้อมันสักชิ้นหนึ่ง
ว่า
เดี๋ยวมือแล้วกัน
ได้
นี่ครับน้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าวก็ได้เยอะก็คือมันจะบรรจุในใส่ลงในถุงเลยนะ โอ้นี่ครับ นี่ครับเนื้อ
โอ้ยก็มี
อร่อยครับ โอ้นี่น้ำอ้อยก็แก้วละเท่าไหร่เหมือนกันครับ
แก้วละ20เหมือนกัน
อ๋อ
แก้วใหญ่ๆครับ
ขายเป็นขวดด้วยไหม
แล้วมาดูกัน
ครับนี่ อ๋อใครจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะ นี่ครับ แพ็คสวยดีครับ อันนี้เราขายเกิน10 ปียังครับลุง
เออเพิ่งมากับปีนึงเนี่ยปีนี้แหละนี่เริ่ม
โอ้ แต่ว่าดูแล้วน่าจะมีประสบการณ์ขายหลายอย่างที่เราเคยมา
อ๋อ
ก่อนจะมาขายน้ำมะพร้าวนี่ทำอะไรมาบ้างพอ
ไม่ขายแตงโม
โอ้แตงโมก็ขายแล้ว
ขายเงาะ
โอ้เขาก็
<laughs> รับเขามานะรับเขามาทีนะ
โอ้ประสบการณ์เยอะ
พ่อก็คิดไอ้นี่แหละอันนี้แหละผมนะว่าผมขายแตงโมพออยู่มาแล้วมันเสีย
ก็คือเราเป็นคนชอบอาชีพอิสระ
ครับ
คือชอบค้าขายด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ชอบบรรยากาศริมทางด้วยนะ
ใช่
รถผ่านไปมาคึกคักดีนะ
ครับครับครับเครียดเลย
นี่ครับ อ๋อ มันเหมือนเราได้เที่ยวได้มองดูไปด้วย
ครับ
นี่ครับก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอทุ่งสงเลยวัด
เคยบอก
คง
เคยไม่มีตังค์มาผมมาผมให้
ฮะ
เคยไม่มีตังค์มาผมให้
อ๋อถ้าใคร
บอก เลยพระเคยมาผมถวายทุกองค์แหละครับ
อ๋อกับพระก็ถวายบ่อยๆ
มา ครับ
อ๋อถ้าใครไม่มีเงินจริงๆก็คุยกันได้
ถวายทำพระมา ไม่ได้มาเลย
โอ้ใจดีครับนี่ครับคุณลุงไข่นะ
ได้ลุงไก่
ลุงไข่นี่ครับ
ประจวบ
คนอำเภอทุ่งสงดั้งเดิม
ลงประจวบเทพรัตน์
นะ
ลงประจวบเทพรัตน์ชื่อดีดี
ชื่อจริงนะ
ครับ
ประจวบ
ครับ
นามสกุล
ครับ
เทพรัตน์ อ๋อนี่ครับก็ มาอุดหนุนกันได้ครับเลยวัดคงคาเจริญมานะ
ในวัดตรงข้ามโรงแรมบีเบีย
อ๋อหน้าตรงข้ามโรงแรมโอเคครับก็ แวะมากันได้ครับ ขอบคุณคุณลุงไข่มากครับ
ครับผมครับ
หรือว่าลุงประจวบ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ